สวัสดีครับ รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลา วิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายเดือนต่อไป ในเดือนนี้มีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเพียงท่านส่งวันเดือน ปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดที่เกิดของท่านนะครับ ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขั้นตอนที่สองก็แอดไลน์ของท่านมาที่ Line at star เจ็ดแปด S T A R เจ็ดแปด ครับผม ทักเข้ามาครับแจ้งชื่อของท่านจะทยอยตอบลัคนาราศีและส่งรูปดวงชะตาของท่านไปทาง Line at star เจ็ดแปด ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับทำให้ครบทั้งสองขั้นตอนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เดือนธันวาคมนะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาของการสะสางเรื่องราวต่างๆ เพื่อรับกับความเจริญรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาบางประการนะครับจะถึงจุดสิ้นสุดลงเพื่อเป็นการเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆ สุขภาพก็ละเลยไม่ได้นะครับ ทั้งของตัวคุณและก็ของคนในครอบครัวนะครับ การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงนะครับ มาเริ่มกันต้นกันที่การงานก่อนก็แล้วกันนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยต้องดูที่ดาวพฤหัสครับ เลขห้านะครับ จะ เห็นว่าขณะนี้เนี่ยโคจรมาเป็นนิจในภพมรณะ และจะอยู่ยาวไปจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงที่พฤหัสเป็นนิจเมื่อช่วงต้นปี แล้วก็ถอยหลังกลับมาเป็นเกษตรในช่วงกลางปี เพิ่งจะเดินหน้ากลับมาเป็นนิจเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้ว และจะเดินหน้าต่อไปเข้าสู่ภพสุภะหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ต้องแจ้งรายละเอียดพอสมควรก็เพื่อที่จะได้ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ได้วางแผนตั้งรับหรือรุกได้อย่างถูกต้องนะครับ หากให้สรุปง่ายๆก็คือในช่วงที่พฤหัสเป็นนิจไปอีกสี่เดือน การงานต่างๆคงจะไม่พุ่งไม่รุ่งเท่าไหร่ แถมยังได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับ ที่จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวน่าจะเป็นไปในทางปรับแก้ เพื่อให้พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีความกังวลว่าแล้วแนวโน้มที่หลังปรับนี่มันจะดีไหม หากให้ตอบตามหลักโหราศาสตร์ก็คือดีครับ เนื่องจากคู่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นคู่ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง หากฝืนไม่เปลี่ยนแปลง ผลที่ได้ จะไม่ดีครับ เนื่องจากภพเรือนถัดไปเป็นภพสุภะครับ เปลี่ยนไปเพื่อเป็นสุภะ ถึงท่านอาจไม่มีความรู้ทางโหราศาสตร์นักก็ยังตอบได้ว่าเปลี่ยนไปแล้วย่อมดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน สำหรับผู้ที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนนะครับ หรือลูกจ้างท่านก็จะมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสัญญาว่าจ้างนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวที่จะมาถึงเนี่ยก็จะไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้ากัน ซึ่งเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ขอให้ท่านระลึกไว้ว่าหลังเดือนมีนาคมไปแล้วโอกาสดีๆจะมีมาอีกครั้ง เมื่อดาวพฤหัสเคลื่อนเข้าภพสุภะ ก็ อย่าท้อแท้ทอดอะไรนะครับ หายตกใจแล้วก็ค่อยๆมองหาลู่ทางใหม่ สำหรับบางท่านเนี่ย การงานในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ย โอกาสในต่างแดนเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างนะครับ สำหรับบางคนที่เคยเป็นพนักงานเงินเดือนมาทั้งชีวิตละ อาจจะต้องถึงเวลาริเริ่มนะครับ ริเริ่มกิจการของตัวเอง บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรนะ แต่ก็เชื่อว่าไปรอดนะครับ มีโอกาสไปรอดนะครับ เพราะจังหวะที่เริ่มต้นในจุดที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งดี ย่อมมีเปรียบกว่า หากเป็นไปได้นะครับ ดูทางหนีทีไล่ไว้แต่เนิ่นๆนะครับ อาจจะต้องรู้จักเข้ากลุ่มต่างๆ ทางโซเชียลมีเดียเพื่อดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แอปพลิเคชันใหม่ๆ ในสมาร์ทโฟนทำอะไรได้บ้างนะ เข้าไปเรียนรู้นะครับ แม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างเข้าไปดู TikTok บางทีอาจก็อาจจะได้แนวคิดใหม่ๆ กลับมาก็ได้นะครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ที่อยากจะให้มองเห็นนะครับ สำหรับเจ้าของกิจการคู่ค้าคู่สัญญาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเข้าใหม่ แล้วก็เลิกสัญญา ท่านต้องหันมาดูจุดแข็งของตัวเองว่าเป็นอะไร แล้วก็ปรับแนวคิดมุมมองที่ไม่เคยได้ปรับมานานแล้ว ถ้าท่านปรับเปลี่ยน ตัวท่านอาจจะเป็นผู้ได้รับบอกเลิกสัญญานะครับ ไม่อย่างนั้นท่านอาจจะเป็นผู้ได้รับการบอกเลิกสัญญาเอาเสียเอง สังคมที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่านจะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ซึ่งสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือภาวะการรอบด้านนั่นเองนะฮะ ดาวอาทิตย์นะฮะจะเป็นดาวที่มีเลขหนึ่งนะครับ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่นะครับ อาจจะไม่ถึงราชาโชคนะครับ แต่ก็อยู่จัดอยู่ในชั้นที่ดีพอประมาณนะครับ เป็นทั้งตัวกระตุ้นแล้วก็เป็นตัวเสริมครับผม ภาวะทางการเงินของท่านเนี่ยนะฮะ ถ้าดูตามดาวจันทร์ซึ่งเคลื่อนตัวไปตามภพต่างๆ ก็มีจังหวะดีสลับสะดุดบ้างนะครับ ช่วงที่เดินอยู่ในภพที่ดีนะครับ ในจังหวะที่ดาวดีนะฮะ ก็จะเสริมให้การงานของท่านเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็นั่นไป แต่ถ้ามันจังหวะช่วงที่เดินไปตกในภพที่เสียเนี่ย มันก็จะผมว่ามันก็หนืดๆหน่อยแล้วล่ะครับผม ดาวลาภะของชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือดาวอังคารนะครับ จะเคลื่อนจากภพกัมมะเนี่ยมาสู่ภพลาภะ ช่วงที่อยู่ที่ภพกัมมะเนี่ยการงานของท่านก็จะรุดหน้านะครับ มีงานเข้านะครับ จากแหล่งต่างๆ สำหรับพนักงานเงินเดือนก็จะมีงานจ็อบงานพิเศษเข้ามาให้ทำ ดาวอังคารนะครับ เลขสามนะครับ เลขสามไทยนะฮะ จะอยู่ที่ภพลาภะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี น่าจะเป็นสิ้นปีที่ไม่เหงาเหงาหรืออับเฉาเกินไปนะครับ สำหรับท่านนะครับ นะฮะ ก็ดาวดีอยู่ในภพดีครับ ยังไงก็จะต้องส่งผลดีครับนะ จะให้แปลเป็นอื่นไปก็คงจะไม่ได้นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็มีความรักและความผูกพันกับครอบครัวอย่างลึกซึ้งนะฮะ ท่านก็จะต้องมีเกณฑ์เข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับบุตรบริวารของท่าน บางส่วนก็อาจจะเป็นการลงทุนไปเพื่ออนาคตของบุตรหลาน ซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องที่จะเลี่ยงได้ยาก แต่ดูจากตำแหน่งของดาว <coughs> แล้วก็ มุมของดาวแล้วก็ซึ่งเป็น มาตรฐานของดาวนะครับ ซึ่งเป็นประนะฮะก็คงจะไม่หนักหนาจนเกินไปนะฮะ ส่วนตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ดีนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเจ็บป่วยได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับกระดูก เรื่องแข้งเรื่องขาเรื่องเส้นอะไรพวกนี้นะครับ อุบัติเหตุก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไปไม่ได้นะครับ ระมัดระวังให้ให้มากหน่อยก็ดีนะครับ ซึ่งในกรณีที่ไม่เกิดการเจ็บป่วยก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ ไม่เสียเรื่องหนึ่งนะฮะก็มีเกณฑ์ให้เสียอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นไปได้นะครับ สำหรับคนโสดหรือที่กำลังคบหาดูใจกันเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับ โอกาสเลิกราหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีค่อนข้างมากนะครับ ต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยนะครับ ก็ในช่วงที่ดาวสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คงจะเป็นไปในทิศทางนั้น แต่เปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่ดียิ่งกว่าอีกครับ ก็อยากจะปลอบอกปลอบใจหรือว่าบอกและล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกอกตกใจไปถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักนะครับ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องในเชิงลบเสมอไปนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับในเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้นะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงเพื่อรับสิ่งดีๆใน ต้นปีหน้านะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจ การเปลี่ยนผ่านในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ง่ายนักต่อความรู้สึกนะครับ การเตรียมตัวเตรียมใจไว้แต่เนิ่นๆนะครับ และเตรียมการต่างๆ และเพื่อรับมือไว้เนี่ย เมื่อถึงเวลาแล้วก็ การผ่านไปเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โปรดเมตตากดแชร์ กดไลค์และกดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในเดือนต่อไปด้วยนะครับ รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ